อสูรกายโหดร้ายตนนี้ ถ้าเบิ่งดีๆมันก็มี ได้หัวใจ อกหักยามใด มันก็มีเด้อน้ำตา ขอบคุณแหวนด้วยนะครับผมนะครับงานเมื่อกี้ปลายปลายเป็นคนใส่ให้นุกแล้วเนี่ย และนุกก็ใส่ให้ปลายปลายด้วยนะครับนิ้วนางข้างซ้ายนะครับบ่งบอกว่า ตอนนี้ ปลายปลายเขาได้มั่นกับนุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ตอนนี้นุกก็ไม่โสดแล้วนะครับพี่ทุกคน ก็คงจะต้อง เป็นของเขาแล้วแหละ ขอบคุณพี่นุ่นครับ แค่หานังฝ่าบ่ มันร้องได้ปะแค่หานังฝ่าไหมดนตรีบ่ขึ้นข่อยจำบ่ได้ดิ <coughs> ก็คือเฮ็ดดีนำอยู่บ่ฮู้แน่บ่ว่าอ้ายคิดจังใด ขอบคุณพี่แตงโมครับอยากบอกฮักพร้อมให้หัวใจ บอกเจ้าไปจนเมื่อสุยาง ฮักฮูกเจ้าตั้งแต่บ่ทันเป็นห่างฮักเจ้าตั้งแต่วัยเรียนขอบคุณคุณซอฟครับ กาลเวลาเปลี่ยนใจคนเป็นนายต่างสร้างเปลี่ยน นอกคนเอ่ย โอละน้อยทางอายมีแต่หัวใจแต่บ่มีเงินทั้ง มีแต่เสียงแค้นสิเป่าให้เจ้าฟังฟังบ่ลาควันตาเนื้ออ่อน จะกำหยังอายแต่ศาสตร์ก่อนหลดคิดนำเจ้าละผู้แก้มอำทำคันหงลอยมากะคือกาลอยต่ำใจผู้หญิงสร้างดาม คืออีกา ละนา ขอบคุณคุณทิพย์นะครับ ละแม่นว่าเด้อน้องมาเห็นเจ้าละผู้ยิ้มเป็นแหวนคันอายได้เจ้าสิซื้อท้องสินทอแขนแหวนวงน้อยหัวนินพันคา ฝากเสียงแคนลอยลม ให้พาใจเจ้ามา ลมเอ่ยลมพันตองใจอายยังห่วงหากลับมาเป็น นางฟ้า อยู่บ้านเฮาขอบคุณคุณตะวันครับขอบคุณคุณยุด้วยเมื่อกี้ใช่คุณยุไหมหรือคุณยู คุณยุแหละ เจ้าโยนใจอ้ายทิ่มกิ่งคุลุกคุลุกคุลุกอกหัก เจ้าเตะฮักอ้ายทิ่มกิ่งคุลุกคุลุกคุลุก เพลงของน้องชายนะครับผม ขอบคุณคุณอด้วยนะครับผมคุณอนะครับ ขอบคุณพี่นุ่นครับช้างอีกหนึ่งตัวอีกแล้วนะครับคุณอด้วยเมื่อกี้นะครับผม เพราะอ้ายเป็นโรคซึมเหล้าขาดเหล้าแล้วมันสิเหงาเหงาแล้วมันสิเศร้า สาเหตุก็เป็นย้อนเจ้า เอาหัวใจอ้ายไปย่ำยีเป็นโรคซึมเหล้าอาการบ่ค่อยสู้ดีบ่มีฮอดสมาธิสิหายใจให้มุมคืนนี้ คันบ่มีดีกรีคงสิตายไปแล้วฮู้บ่ โรคซึมเหล้า เสียงตาน้อยบ่ ผู้สาวอันนี้สร้างนิสัยบ่ดีแท้น้อ โอ้ยเนาะขอบคุณพี่นุ่นครับช้างหนึ่งตัวปะโถ โอ้ยเนาะบ่เกรงใจผู้บ่าวแน่ เสียงตาน้อยส่งยิ้มให้คอยเสยแม่ ระวังไว้แน่ผู้บ่าวเจ้าฮู้สิดูบ่จืดแตดแต่แดด ข่อยก็นั่งรินดีกีฟรีสไตล์ ห้ามใจบ่ให้คืนไปกับเธอ แต่ว่าเพิ่นบ่แม่นของข่อยอีหลีแล้วเด้อ สุดท้ายแฟนของเธอมาเจอเลยสวยแต่ ข่อยบ่เกี่ยวเด้อเอาแบบเร็ววะข่อยบ่เกี่ยวเด้อบ่เคยเจอผู้สาวเจ้ามาก่อน บรรยากาศดีเลยออกมาถอนแต่ว่าเมาสิเมื่อนอนบ่ได้อยากมีเรื่อง เด้อครับแต่ แค่ออกมาถอนเกือบไปนอนลานเหล้า ออกจีเป่ากับมันเข้าโรงพยาบาลย้อนผู้สาวเสือเขาก็ยิ้มให้ผู้บ่าวจับได้คอยก็ไว้ตัวทันตั้งใจว่าสิเมาก็ดอกเหล้าเพียวเพียวเกือบตึกใส่เดียวคอยละเสียวสันหลังจะเป็นแต่สั่งแท้นอน้องลาอยากให้เจ้าเศร้าสา อย่าไปเฮ็ดกับคนอื่นขอบคุณคุณน้ำฝนนะครับ ฟังของไหมไทยอยากเพลงมาผมลองให้ฟัง คือเจ้าเท่านั้นบ่ล่ะ คือเจ้าเท่านั้น ที่คอยผลักดันให้สู้ คือเจ้าเท่านั้น ที่เป็นรางวัลให้หวัง ที่อ้ายทำไป ค้างคาใจเรื่องใดน้อนาง โอ้ย ขอเมื่อย เป็นปรมาจารย์ด้านการถืกปลา เป็นอัจฉริยะด้านการถืกตั๋ว เป็นผู้ชำนาญการด้านความชั่ว เป็นภารโรงเก็บกวาดหัวใจที่เป็นแป้ว ขอบคุณพี่นุ่นครับ ช้างอีกหนึ่งตัวครับ พี่ติ๊ตีด้วยเมื่อกี้ ผมจะพาเยี่ยมชมห้องผมนะครับ เจ้าเป็นหยังไง
อ๋อ
เจ้าเป็นหยัง
อย่าว่าเถอะเว้ย
เจ้าเป็นหยัง บ่อันนี้ต้นนาคอยนี่
ฮะ
นาคอยอันนี้นาคอย
อิหยังนั่น
นาคอยห่วยไลฟ์สด เจ้าเป็นหยังนี่
ร้องเพลง
แอบเชื่อแล้วเขาไปนั่งหยังบุครับในห้องน้ำ เจ้าคือว่ามันนั่งกับข่อยเจ้าเครียดหยังให้ข่อยวะนี่
ฮะ
เจ้าเครียดหยังให้ข่อยนี่เจ้าไปนั่งในห้องน้ำนี่
ร้องเพลง
โอ้ตายแล้ว ไปเข้าห้องแล้วไหมครับ ผมบ่รู้ไป บ่รู้ว่าไปห้องไหนไปสั่นเอากระเป๋าไปส่งเขาอยู่ <laughs> หาขวย ไปเข้าห้องแล้วนะครับ น่าจะกำลังแต่งตัวอยู่ ถ้านุกเข้าไปตอนนี้ มันก็คงจะโป๊ะแปะปะโป๊ะบรึบรึมปึมปั๊ม เขาน่าจะอาบน้ำอยู่นะครับ ตอนนี้นะครับ ไอ้โอ๊บเจ้าไหยังไง เจ้าไหยัง
เสียใจแล้ว
โอ้
เสียใจตัว น้องบ่ฮักเนาะ แต่สิตนคือหยัง
โอ้ถอดเสื้อ เราไปนั่งในห้องน้ำ เจ้า นอนในหันเนาะคือนี่ ไอ้ชำนาญแล้ว
แค่เนี้ยบ่อันกำลังบ่กำลังอาบน้ำอยู่เนาะเปิดมาก็ได้
อ้าย เมื่อย มือที่สาม จากใจเบิกมือที่สามสิติดตามและคอยห่วงใย สิบ่ไปวุ่นวายให้เจ้าได้ฮักกันสิเก็บเอาไว้ แค่ในความฝัน ฝากเขาคนนั้นดูแล ให้ดี ง่วงครับง่วง เหนื่อยจังอยากฟังเสียง โห เปลี่ยนแหวนเป็นข้างซ้ายนะครับนี่ไม่ใช่ข้างขวานะครับอยู่ในกล้องมันสลับกันเฉย ข้างซ้ายนะครับไม่ใช่ข้างขวาคุณพี่นุ่นครับ เฮ้ยโอ้ย ดึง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  ดึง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 ขอบคุณคุณออยครับผม คุณออยรัตดาวันนะครับ อันนี้ข้างซ้ายนะครับผมทุกคน มันสลับกัน
ห้องน้ำมันล็อกบ่ได้ดิ
เป็นว่าจะไปหา
จะเปิดมาซุ่มซี่ซุ่มหาดิ
คอยอาบน้ำจะไปหาเปิด
นั่งขี่อยู่โพโลเป็น สิว่าตกใจกันนี่แหละ
<laughs> อันนี้คือข้างซ้ายนะครับผมทุกคนกล้องมันสลับกันเวลาไล่สดนะมันสลับนะครับผม นี่ซ้ายนี่ขวานะครับทุกคนครับ แฟนผมให้ผมก็ต้องเอามาทางซ้ายสินี่นางข้างซ้ายครับ เนี่ยยังมาเถียงเขาอยู่ข้างขวาว่าสัน ผมสิเปลี่ยนได้หยังครับ <laughs> ผมถามเนี่ยผมสิเปลี่ยนได้หยังผมสิเปลี่ยนข้างได้หยัง นี่อันนี้คือข้างขวา นี่นะครับข้างขวานะครับซึ่งข้างขวาผมใส่ไม่ได้ครับนิ้วมันใหญ่กว่าครับผม นี่ครับมันใหญ่ไม่ได้นะ อันนี้ข้างขวานะครับผมใส่ไม่ได้ นี่คือข้างซ้ายมันใส่ได้ เข้าใจไหมครับผมเข้าใจไหมครับเข้าใจไหมครับ <laughs> คุณไอซ์ขอบคุณครับคุณไอซ์ครับ ต้องใส่ทางซ้ายแหละเพราะว่าทางขวานุกใส่ไม่ได้ครับนุกใส่ให้ดูแล้วเมื่อกี้ ว่าข้างขวานุกใส่เฮ็ดอย่างไร มันก็เลยใหญ่กว่ากันมันใหญ่กว่ากันข้างซ้ายมันน้อยกว่า เสียดายอ้ายบ่ปึกโอ้ย ขอบคุณคุณหยกครับ เพิ่นขอเพลงมาเสียดายอ้ายบ่ปึกนี่นึกถึงเอื้อยเขาเจ้าว่าผมปึกเลย ขอบคุณมากๆเลยนะครับ จริงๆนะครับนุกก็อยากจะพูดอยู่ว่า นุกบางเที่ยนุกก็บ่ได้ปึกดอกนะครับผมพี่ครับ อันผู้ใดอั่นว่านุกธนดลฉลาดนี่ก็มีแฮงเด้ นะครับ คือบางครั้งนุกก็ไม่ได้โง่หรือว่าไม่ได้ปึกหรอกนะครับเพราะว่าบางครั้งอ่ะ นุกแค่ คือมันปายเขาก็ หนึ่งคือเป็นเพื่อนนุกมาก่อนนะครับผม บางครั้งที่เขาทำ เขาเฮ็ดขึ้นมาสินะบางเจ้ามื้อนั้นที่เขาแบบว่า อิหยังวะ ที่เขาจะเลือกน่ะ วันนั้น ปายก็ไม่เลือกสักทีแล้วทีนี้มันก็นุกก็กลัวเวลามันจะหมดอะไรประมาณเนี้ย แต่นุกก็กลัวปายมันเป็นคนชอบกวนนุกชอบกวนนุกไง ปายเป็นคนชอบกวนนุกแล้วทีนี้นุกกลัวปายมันจะเลือกอันนั้นแล้วนุกก็เลยตัดบทให้พี่เขาเลือกอันนี้ดีกว่าอะไรประมาณเนี้ย นะครับ นะครับ นุกก็แค่บางครั้งนะครับ ว่ามื้อนั้นน่ะที่ว่า อีหยังเกาะที่ว่า ที่เลือกสองอันน่ะมันมี นางฟ้ากับ เจ้าสาว ปายเป็นคนที่ชอบกวนนุกไงนุกกลัวปายจะเลือกไอ้ตรงนี้ นะครับผมมันเป็นคนที่จริงๆใจก็อยากจะเลือกอันนี้แหละแต่ว่ากูอยากกวนอะไรประมาณนี้นะก็จะเลือกอันนี้นุกก็เลยตัดบทมาให้พี่ๆเลือกเพราะนุกก็รู้ว่าพี่ๆก็จะต้องเลือกเจ้าสาวอยู่แล้วนุกก็เลยตัดบทมาให้พี่เลือกนะครับผม ขอไม่ได้น้อยใจด้วยเอ้ย <laughs> ไม่นุกไม่ได้น้อยใจแต่ว่านุกแค่อยากจะบอกว่า นุกก็รู้เบิดล่ะนะครับนุกก็รู้เบิดเด้บางครั้งนะครับ แต่มีเอื้อยคนหนึ่งนะครับผมนุกไปคอมเมนต์แล้วอยู่แล้วว่า นุกธนดลฉลาดอยู่นะ <laughs> ฉลาดตั้งแต่เลือกคบปลายแล้ว แก้วขัก <laughs> นุกก็ไปคอมเมนต์แล้วอยู่นะครับ คุณพี่ออยขอบคุณคุณออยครับ เนาะเนาะเพลงเนาะเนาะเนาะ <laughs> ใจกันละขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ บางสิ่งบางอย่างนุกก็บ่กล้าที่จะบอกหลายๆนะนุก ก็ให้เกียรติปายอยู่นะ ขอบคุณพี่นุ่นครับ ว่าจริงๆอ่ะพี่ๆเห็นนุกเป็นแบบเนี้ยเห็นนุกเป็นคนขี้เล่นอย่างเงี้ยเวลานุกอยู่กับปายสองคน นุกก็ ไม่ขี้เล่นขนาด นั้นนะ นะครับนุกก็เป็นนุกค่อนข้างที่จะให้เกียรติปายมากเลยแหละ มากๆเลยนะครับ จังเมื่อวานประเด็นที่เมื่อวานน่ะที่ปายซื้อที่พี่เขาไปลงน่ะไปซื้อผ้าอนามัยน่ะนุกก็เฮ้ย ทำไมไม่เอามาจ่ายทีหลังอย่างสินะนุกค่อนข้างที่จะให้เกียรติปายมากเลยนะพี่ครับ ขอบคุณทุกคนนะครับน่ารักเสมอเลย แผลที่มือเป็นไงแผลที่มือหายแล้วครับแต่มันเป็นแผลเป็นนิดๆหน่อยๆเองครับพี่ครับ
น้องอาบน้ำเด้อเปลี่ยนเวลาแล้ว
นี่ เป็นกี่โมง
ออก5 ทุ่ม
ตอนนี้กี่ทุ่มแล้วพี่
ตอนนี้ 4 ทุ่ม 10แล้ว เปลี่ยนเวลา ขึ้น
เตขึ้นจักทุ่มครับ
ขึ้น3 ทุ่ม 5 ทุ่มครึ่ง
เออขึ้น
ไป5 ทุ่ม
5 ทุ่มครึ่งโอเค
เขาออก5 ทุ่มตรง
ครับ ค่อยอาบก่อนบ่เลยเจ้าอาบ
อาบก่อนไง
เออค่อยอาบก่อนเพราะค่อยนี่อยู่
เพราะว่านุกต้องเฮ็ดหยังไรอย่าง
แมนผม
ไออาบจวดกันแล้ว
โอเคครับไม่อันนี้คือ เดี๋ยวจะอาบน้ำแล้วนะเพราะว่าตอนนี้มันเปลี่ยนเวลาขึ้นนะครับผม เปลี่ยนเวลาขึ้นนะครับ โอเคขอบคุณพี่นุ่นนะครับสำหรับช้างที่ส่งมานะครับผมก็ ขอบคุณมากๆเลยนะครับขอบคุณพี่ๆทุกคนนะครับผมวันนี้เจอกันอยู่ บนเวทีนะครับผมโรงเหล้าแสงจันทร์ไม่บ่ไหวอบ
แมน
โรงเหล้าแสงจันทร์นะครับผมรามอินทรานะฮะเจอกันนะครับผมเดี๋ยวนุกไปอาบน้ำก่อนนุกจะต้องมา ขอบคุณพี่นุ่นครับโอ้ ขอบคุณครับขอบคุณครับ เดี๋ยวนุกต้องมาเสร็จผมมานุก ผมมันเง่าแล้วนุกบ่อยากไหวไหม วันนี้ก็เลยเลือกที่จะเซ็ตผมนะครับ เพราะว่าอาบน้ำมาเปียกๆเซ็ตผมแล้วมันจะได้แห้ง บ่ได้ โอเคครับไปก่อนนะบ๊ายบายไว้เจอกันนะครับพี่ๆทุกคนรักพี่ๆทุกคนมากๆเลยนะ จุ๊บๆ